สวัสดีครับเนตรนารีที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูปราโมทก็จะมานำเสนอเรื่องความหมายและความสำคัญของการปฐมพยาบาลกันครับ การปฐมพยาบาลนะครับ คือการช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ หรือเจ็บป่วยอย่างกระทันหันนั่นเองครับ เป้าหมายคือการบรรเทาอาการบาดเจ็บให้เหลือน้อยที่สุด ซึ่งการจะปฐมพยาบาลได้นั้น ผู้ให้การช่วยเหลือจะต้องมีความรู้ที่ถูกต้อง และช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วด้วยครับ ต่อไปเป็นความสำคัญของการปฐมพยาบาลกันนะครับ ข้อแรกเลยเนี่ยคือการปฐมพยาบาลถือเป็นการช่วยรักษาชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้ป่วยได้ เช่น การช่วยหายใจในรายที่หมดสติ หรือการห้ามเลือดในกรณีที่มีเลือดออกหรือบาดแผลขนาดใหญ่เป็นต้นครับ การปฐมพยาบาลยังช่วยป้องกันไม่ให้ผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วยมีสภาพหนักไปกว่าเดิมด้วยครับ รวมถึงการบรรเทาความทรมาน เช่น การเข้าเฝือกชั่วคราวในกรณีผู้ได้รับบาดเจ็บกระดูกหักเป็นต้นครับ ครับ และทั้งหมดก็คือความหมายและความสำคัญของการปฐมพยาบาลนะครับ ในสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนรู้การปฐมพยาบาลกันต่อ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ครูลาไปก่อน สวัสดีครับ